จะกินข้าวอยู่ไหมโชค นะกินข้าวอยู่ไหม เมื่อกี้ซื้อกลับมาให้ ว่า ขึ้นไปตักข้าว กลับมา กลับเกลี้ยง ทีนี้มึงจะกินข้าวกับอะไรทีนี้ กินข้าวเปล่าไหม กินข้าวเปล่าไหม ให้กินเหมือนไม่ได้ให้กินเนาะเหมือนไม่เคยกิน ทำไมแต่อดแต่อยากแท้หมาเนี่ย ไม่ให้กินก็ทำลายข้าวของก็จัดกระจายหมด น่าเลี้ยงไหม เอาไปทิ้งข้างถนนเอาไหม นะโชคเอาไปทิ้งข้างถนนเอาไหม ไปอยู่ไหมข้างถนนน่ะ เป็นหมาจรจัดเอาไหม ฮะ ออกไปข้างนอกถ้าไปกัดคนน่ะเป็นไง ใครเสียตังค์ ฮะโชค ใครเสียตังค์ ใครเสียตังค์บอกมาดิมองหน้า มอง มองหน้าโชค จะให้ข้าวกินดีไหมเนี่ยฮะจะให้กินดีไหมเนี่ย ฮะโชคให้กินดีไหมเนี่ย